โอ้ คุณเงินหล่นค่ะ เอ้า ลูก เฮ้ยคุณเอาลูกมานะคุณ
คุณคะ ฉันฝากหน่อยนะคะ แป๊บเดียวค่ะ คุณคะ ช่วยถือให้ฉันหน่อยนะคะ เดี๋ยวฉันมาเอา นะคะ แป๊บเดียว
คุณคะ คุณเห็นผู้หญิงผมยาวๆใส่เสื้อสีเทาวิ่งผ่านมาแถวนี้ไหมคะ
เออ เห็นไปทางนู้นนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณคะ คุณเห็นผู้หญิงผมยาวๆใส่เสื้อสีเทาไหมคะ เขาขโมยลูกของฉันไปค่ะ
ไม่รู้ ฉันไม่เห็นนะ
เดี๋ยวค่ะ นี่มันลูกของฉันนี่ เอาลูกของฉันคืนมานะ เอาลูกของฉันคืนมา
โอ๊ยไม่ให้ เด็กคนนี้เขาเป็นลูกของฉัน ไม่ใช่ลูกของเธอ
แต่นี่มันลูกของฉันต่างหาก ฉันจำได้ เอาลูกฉันคืนมานะ เอาคืนมา เอาลูกฉันมาเนี่ย
โอ๊ย นี่ ฉันบอกว่าเด็กคนนี้เขาเป็นลูกของฉัน ไม่ใช่ลูกของแก อีขอทานสกปรก ถ้าแกสติไม่ดีเนี่ย นอน แกก็ไปหาหมอนอน ไป
เอาลูกฉันคืนมานะ
เอาคืนมา ไม่ให้
คุณเอาลูกฉันคืนมานะคุณ คุณ เอาลูกฉันคืนมานะคุณ คุณตำรวจคะคุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ ผู้หญิงคนนั้นเขาขโมยลูกฉันไปค่ะคุณตำรวจ
คนปกติที่ไหนกันเขาจะมาขโมยลูกขอทาน ไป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 เล่นกันไกลไป
จริงๆนะคะคุณตำรวจผู้หญิงคนนั้นเขาขโมยลูกฉันไปจริงๆค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ดูรวยนะ น่าจะมีปัญญาเลี้ยงลูกได้ดีกว่าเธอน่ะ นี่คุณ คุณอย่าทำให้เรื่องมันยุ่งยากดีกว่านะ ถ้าเกิดเขาฟ้องกลับคุณขึ้นมาเนี่ย คุณมีปัญญาสู้เขาเหรอ
แต่ว่า
ลองคิดดูนะ มันก็ดีอยู่แล้วนี่ ถ้าเด็กคนนั้นเนี่ยอยู่กับคุณเนี่ย เขาก็ต้องมานั่งตากแดดตากลม เป็นขอทานอยู่ข้างทาง เหมือนคุณเนี่ยจริงไหม เสียเวลา
นุ้ย นุ้ยหายไปไหนมาตั้งหลายเดือน พี่เป็นห่วงนุ้ยมากเลยนะ แล้วนี่ ลูกของเราเหรอ
ใช่ค่ะ พี่ตาลดูสิคะ น่ารักไหมคะ
พี่ขออุ้มหน่อยสิ
ได้ค่ะ
นุ้ย พี่ขอบคุณมากเลยนะ ที่พาลูกมาหาพี่
ค่ะ
นุ้ย นุ้ยรู้ไหม พี่เครียดมากเลยนะ ที่นุ้ยหายไปแล้วไม่บอกพี่สักคำอ่ะ ถ้านุ้ยจะไปคลอดลูก นุ้ยก็บอกพี่สิ พี่ก็อยากดูแลนุ้ยกับลูกเหมือนกันนะ
คือหนูเนี่ยแพ้ท้องหนักมากเลยอะค่ะอ้วกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะพี่ตาลแถมหนูยังปวดหลังอีก แล้วอารมณ์หนูเนี่ยก็แปรปรวนโมโหง่ายมากเลยอะค่ะ หนูไม่อยากให้พี่ตาลเนี่ยต้องมาดูแลหนู หนูขอโทษนะคะที่ทำให้พี่ตาลเป็นห่วงนะ
ไม่เป็นไรนะ พี่เข้าใจหนู งั้นต่อจากนี้ พี่จะไม่ยอมให้นุ้ยกับลูกหนีพี่ไปไหนอีก
ค่ะ
คุณครับ มาบ้านผมมีอะไรหรือเปล่าครับ
อีกขอทาน
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ฉันแค่บังเอิญเดินผ่านมาแถวนี้อะค่ะ
พี่ตาลคะ มันก็เป็นแค่ขอทานอะพี่ตาลอย่าไปสนใจใส่ใจมันเลยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยหนูก็ให้ตังค์มันไปแล้ว สงสัยเนี่ยมันจะแอบตามหนูมานะคะพี่ตาล นี่ ฉันก็ให้เงินแกไปแล้ว แกจะเอาอะไรอีก
นุ้ย พอเถอะ ไม่เป็นไร คุณครับ เข้ามาในบ้านผมก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมหาอะไรให้กินก่อน ครับ
นี่ แกจะมาที่นี่ทำไม
ฉันไม่ได้จะมาเอาลูกคืนนะ ฉันก็แค่อยากมาดูว่า ลูกของฉันที่คุณขโมยไป คุณจะดูแลได้ดีไหม ก็แค่นั้นเอง
มันก็แน่นอนอยู่ละ ลูกอยู่กับฉันเนี่ยมันก็ต้องดีกว่าอยู่กับขอทานจนๆแบบแก นี่แกรีบเข้าไปกินข้าวได้ละ กินเสร็จเนี่ยก็ไสหัวออกไปจากชีวิตพวกเราด้วยเข้าใจไหม ร้อนไหมลูก
นุ้ย พี่มีประชุมด่วนอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ พี่จะรีบกลับมา
ค่ะ
ลูกครับ พ่อไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวพ่อจะรีบกลับมานะครับ พ่อไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะ
ลูกอยู่ที่นี่ คงสบายกว่าอยู่กับแม่จริงๆนั่นแหละ แม่ขอโทษนะ
นี่อย่าขอทาน กินเสร็จแล้วเนี่ยก็รีบๆออกไปสักทีเถอะ ยังไม่ออกไปอีก ไปสิ ไปสนใจมันเลยนะลูก โอ้ ฮัลโหลค่ะพี่นนท์ ตอนนี้เนี่ยหนูหาเด็กมาหลอกมันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเนี่ยเซ็นยกมรดกทั้งหมดให้เด็กคนนี้ก่อนเถอะแล้วเราเนี่ย ก็จะทำให้มันตายแบบธรรมชาติ แล้วลูกของมัน ก็จะตายตามมันไปแบบธรรมชาติ แล้วพอถึงเวลานั้นเนี่ยสมบัติทั้งหมด มันก็จะตกเป็นของหนู กับของพี่ <laughs> แค่คิดก็ฟินแล้วค่ะ
นี่มันใช้ลูกฉันเป็นเครื่องมือหาเงินอย่างนั้นเหรอ
ลูก เดี๋ยวลูกรอแม่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแม่มา
โอ้ลูก โอโอนะ
คุณตำรวจคะ จับอีขอทานนี่เลยค่ะ
โอ๊ย โอ๊ยปล่อยนะ โอ๊ยปล่อยนะปล่อยปล่อยฉันนะ
คุณตำรวจครับ ผู้หญิงคนนี้แหละครับที่เอาลูกผมไป เอาตัวไปโรงพักเลยครับ
ไม่จริงนะคะนี่มันลูกของฉันต่างหากปล่อยนะ
นี่ เด็กคนนี้เขาเป็นลูกของฉัน จะเป็นลูกของแกได้ไงอีขอทาน อีสถุน คุณตำรวจคะจับตัวอีนี่ไปเลยค่ะ อีขอทานคนนี้แหละที่มันเป็นคนขโมยลูกฉันไป
อีขอทานแกอีกแล้วนะทำเรื่องซะวุ่นวายเลยจริงๆ
ปล่อยฉันนะ ฉันจะไม่ยอมให้ลูกของฉันไปอยู่กับคนเลวๆอย่างมันหรอกที่คิดจะฆ่าสามีเพื่อหวังแก่เงินน่ะ
นี่ คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงครับ
ไป
นี่อีขอทานแกหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะหยุด ฉันบอกให้หยุดไงหยุด
นี่ไงคะเขาคิดจะฆ่าคุณแล้วก็คิดจะฆ่าลูกของฉันด้วย
แล้วลูกของมัน ก็จะตายตามมันไปแบบธรรมชาติ แล้วพอถึงเวลานั้นเนี่ย
นุ้ย คุณทำกับผมแบบนี้ทำไมอ่ะ คุณไม่ได้ท้องจริงๆเหรอ แถมคุณยังขโมยลูกเขามาอีก คุณคิดจะฆ่าผม เพื่อหวังเอาสมบัติงั้นเหรอ
คือ พี่ตาลคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่ ตาล ก็ได้ ฉันไม่ได้ท้องพอใจยัง มันก็เป็นเพราะพี่แหละพูดแต่ว่าจะเอาลูกจะเอาลูกอย่างเดียวเลยอะ แล้วถ้าฉันไม่ท้องเนี่ยพี่ก็จะไม่ยอมยกสมบัติให้ฉัน
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้อ่ะ คุณตำรวจครับ จับผู้หญิงคนนี้ไปโรงพักเลยครับ
ได้เลยครับ
พี่ตาล หยุดเลยนะ โอ๊ยปล่อยฉันนะ พี่ตาลพี่ทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะไป โอ๊ยฉันบอกให้ไปไงไป
คุณครับ นี่ ลูกของคุณครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ